สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์มะนาว Honda จากเพจเซลล์มะนาว Honda โคราชนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันค่ะ แล้วก็มาชมรีวิวรถยนต์นะคะสำหรับคันนี้ที่มะนาวนำมารีวิวค่ะ เป็นรถยนต์ Honda City Hatchback e:hev นะคะ คันนี้เป็นรุ่น rs ค่ะสำหรับ e:hev นะคะ ตอนนี้มีจำหน่ายทั้งหมดด้วยกันสอง สองรุ่น สอง เกรดนะคะ ก็จะมีรุ่น เอส วี นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้ค่ะรุ่น rs ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับที่มะนาวไทยอยู่นะคะ ก็เป็น Honda City Hatchback ที่ Minor มาแล้วนะคะ เพิ่งเปิดตัวไปเลยเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้นะคะมะนาวพาชมนะว่ามีอะไรนะคะที่เปลี่ยนไปที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะสำหรับ Honda City Hatchback e:hev rs นะคะสำหรับบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระจังหน้านะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะยังคงเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์ว i VTEC นะคะสำหรับแรงม้านะคะ แรงม้ารวมเนาะรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ จะได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะทำได้ดีกว่าเดิมอีกนะ คันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าของรถยนต์นะคะสำหรับรุ่น rs นะก็จะเป็นไฟหน้านะคะแบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ กระจังหน้านะคะดีไซน์สปอร์ตนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์สติกเกอร์ rs นะคะ แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮบริดนะคะ โลโก้ Honda เราจะมีกรอบสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลง ถัดมาค่ะ เรามาชมบริเวณด้านข้างของรถยนต์กันสำหรับลายล้อรถยนต์นะคะ ก็จะเป็นลายนี้เลย เป็นสีดำนะคะ ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ แล้วก็ถัดมากระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนะสำหรับรุ่น rs ค่ะ แล้วก็มีกล้องด้านซ้าย Honda Lane Watch ค่ะ มือจับประตูสีเดียวกันกับสีรถยนต์ค่ะสำหรับรุ่น rs น้องก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้แล้วนะคะ แบบนี้จากโรงงานสำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ กันชนนะ กันชนมีมีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ กันชนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้เลยนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะสำหรับรุ่น e:hev ก็จะมีสัญลักษณ์ e:hev ติดอยู่ มีกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ สามารถปรับมุมมองได้ถึง สาม ระดับ ในเรื่องของการพับเบาะนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนาะสำหรับ Honda City ก็สามารถพับปรับแบบราบได้เลยนะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ โหมด สี่ แบบเลย แน่นอนนะคะ Honda City Hatchback Minor Change มานะคะ มีระบบ Honda Sensing เพิ่มเติมมาให้ทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ แล้วก็ e:hev เลย มีระบบอะไรบ้างนะคะ มาฟังกันเลยเนาะ ก็มีระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ ซี เอ็ม บี เอส ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถค่ะ L-Class ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู ค่ะ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ เอ เอช บี แล้วก็ที่มีความแตกต่างจากเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ก็คือระบบนี้เลย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำนะคะ สำหรับระบบนี้ก็จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ e:hev เท่านั้นค่ะ แล้วก็ระบบที่ หก ค่ะ ระบบสุดท้ายระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะที่มีมาเพิ่มเนาะ ก็จะมีในเรื่องของระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกับระบบปรับอากาศให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งก็มีมาให้ใน City Hatchback Minor แล้วนะคะ แล้วก็มีระบบที่เขาเรียกว่า Walk Away Auto Lock ก็คือพอเราเดินออกห่างจากตัวรถค่ะ รถเราก็จะทำการล็อกให้ค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปชมภายในกัน เดี๋ยวมะนาวปิดฝากระโปรงรถด้านท้ายก่อนภายในนะคะสำหรับรุ่น rs นะก็จะเป็นสีดำเบาะนั่งนะคะเป็นเบาะหนังแล้วก็ตกแต่งด้วยแถบสีแดงนะคะในรุ่น rs นะแต่ถ้าเป็นรุ่น เอส วี นะคะแถบตรงนี้จะเป็นสีออกแบบเบจๆเทาๆนะคะ ดีไซน์นะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะตกแต่งด้วย piano black สีดำแบบนี้สำหรับขนาดของมาตรวัดนะคะก็ขนาด เจ็ด นิ้วเป็นแบบ ที เอฟ ที ดีไซน์สปอร์ตนะคะสำหรับรุ่น rs พวงมาลัยนะคะ multifunction เนาะแล้วก็จะมีระบบที่ควบคุมความเร็วของรถยนต์นะคะ สามารถตั้งค่าได้ที่บริเวณนี้เลย แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นสวิตช์ที่ควบคุมในเรื่องของหน้าจอเครื่องเสียงนะคะสำหรับหน้าจอเครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็นขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะสำหรับรุ่นที่ Minor มาก็คือรองรับแบบไร้สายนั่นเอง มี Air Auto ให้นะคะ ช่องจ่ายไฟสำรองด้านหน้า หนึ่ง ตำแหน่ง ยู เอส บี สอง ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะก็จะเป็นคอนโซลเกียร์นะคะ มีปุ่ม Econ Mode ให้ แต่ถ้าในรุ่นที่เป็นเทอร์โบนะคะ ก็จะมีปุ่ม Idle ให้อีกทีหนึ่งสำหรับรถ e:hev นะคะ ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮให้นะคะ มีพนักเท้าแขนด้านหน้านะคะ สามารถเก็บของได้เยอะ แล้วก็ถ้าสังเกตที่พวงมาลัยนะคะ เขาจะมีปุ่มลบบวกนะคะสำหรับ ลบบวกตัวนี้ถ้าอยู่ในเครื่องยนต์ที่เป็น e:hev นะคะ ก็จะเป็นระบบที่ชะลอความเร็วบนพวงมาลัยนะคะ จะไม่ใช่ Paddle Shift นะที่ปรับเกียร์ เจ็ด สปีด ถ้าระบบนั้นนะคะจะอยู่ในเครื่องยนต์เทอร์โบค่ะ แล้วก็สำหรับ City Hatchback นะคะที่เป็น e:hev เนาะทั้งรุ่น เอส วี นะคะ แล้วก็ rs ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะคะ ใน เกรด rs นะคะ ก็จะมีช่อง เสียบชาร์จแบตให้เรานะคะ ตรงนี้แต่จะเป็น Type C นะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สอง ช่องนะคะ ก็นั่งด้านหลังก็เย็นด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ก็เลิศมากๆเลย แล้วก็สำหรับในเกรด rs นะคะ ก็จะมี Honda Lane Watch นะคะ ก็กล้องส่องภาพด้านซ้ายเนาะ แสดงภาพมุมอับนะคะ เวลาที่เราจะเลี้ยว เราอาจจะแบบมองไม่เห็นเนาะ ก็สามารถเปิดใช้ระบบนี้ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนาะ แล้วก็อยากดูเฉยๆ ก็สามารถกดได้ที่ ปุ่มที่สวิตช์กั้นไฟหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหาความคุ้มค่านะ ความประหยัดในยุคสมัยนี้นะ มะนาวมองว่า City Hatchback นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะคะ ในเรื่องของความประหยัด แล้วก็เรายังแบบว่ายังมีการใช้น้ำมันอยู่เนาะ เพราะว่าของเราเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ก็สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นรถที่เพิ่งเปิดตัวมา ดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วก็ ยังมีโปรนะคะที่ได้รับในเรื่องของ Honda Exclusive Care นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda นะคะ สามารถทัก ไลน์มะนาวเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ